เอา
หนึ่งสอง
ลอง
รวบ
ไม่เลวร้าย
ไม่ขมนะใครว่าขม
ไม่เลวร้ายมาก
ไม่ขม
ไม่เลวร้าย
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ
ตัดได้
วันนี้มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับกับคนของขอซิตี้หลังจากที่หายมานานนะครับวันนี้ติดภารกิจนิดหน่อย
หายไม่ค่อยนานเท่าไหร่
ไม่นานอะไร
ไม่นาน
ก็
6-7 เดือน
6-7 เดือน
ไม่รู้ว่าพี่น้องนะครับแฟนเพจคิดถึงพวกเราเปล่านะครับ ก็วันนี้
วันนี้เราก็มาแนวใหม่มาแนวนั่งกินบ้าง
มี
อืม
แนวนั่งกินบ้างเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดเราจะออกไปหาใช่ไปออกไปหาของมันก็อันตราย
ไปไหนไม่ได้ อันตราย
วันนี้เราจะมากินอะไรนี่อาหารทะเล
มีอะไรบ้างอ่ะ
นี่อาหารทะเล
ปลาหมึกตัวโตๆ
อาหารนี้
อันนี้เขาเรียกหมึกอะไร หมึกอะไร
กระดอง
ไอหมึกกระดอง
หมึกกระดอง
2 โลนะแล้วก็หอยแมงภู่
กระดอง
ก็มีแมงกะพรุน
แมงกะพรุนมีแมงกะพรุนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้
แมงกะพรุน
มีแมงกะพรุน
แมงกะพรุน
ก็ พอ ลวกแล้วเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวเรามา กินกันนะครับ
ลองหอยแมงภู่เลยครับอันนี้สดๆเลยนะ
ไป นี่ อันนี้ไอ แมงกะพรุนนะ
มาจากคลองด่านนะครับคลองด่านไม่ใช่สมุทรสาคร
ของด่านบ้านเรานี่ของสดนะ
น้ำจิ้มนี่ทำเองนะ
สดน้ำจิ้มทำเอง
ของสด เป็นไง มันต้องนี่ไอ้หมึก
ไม่รวมจิ้มเลย จิ้มเขาเรียกจิ้มแล้วซีฟู้ด
ซีฟู้ดจิ้มซีฟู้ดแบบ
นี่
อร่อยอร่อยเลย
แดงแดงพริกแดงแดง กินกับผักนะครับมะระ ลองมะระ
มาละเอาไว้ที่หลัง
เอาไงไม่ลองมะระก่อนเหรอ นี่ลองอันนี้อ่ะอะไรนะ
คุณ
แมงกะพรุนแมงกะพรุน น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มโชก โชกนะครับ ครับ
ไอ้หมึกไอ้หมึกให้ได้เลยอะกรุบ
ดูไหม
กรุบ
ตัวครับฝ่ามือเลยเนี่ย
ตัวใหญ่
ชอบกินหอย ยิ่งหอยสดๆยิ่งชอบเลย อันนี้หอย
หมดถาดนี่ข้าวเย็นเราไม่ต้องกินละ นี่ที่เดิมเราเลยเนี่ย กระท่อมน้อย100 ล้านวิว
ยังอยู่นะห่างหายไปนานเลยนะ
ยังอยู่
ฮาเลม ผมถ่ายว่ามืดจะมืดหน่อย
จำเย็น
อากาศกำลังโพเพโพเพ
อากาศเย็น
ช่วงปีใหม่แล้วอากาศจะดีอยู่ยังเย็นอยู่ ลองไอ้หมึกดิ
ใช้ได้แหละ
เดี๋ยวไหม
หนึบ
หมึกของด่านของด่านว่าอร่อยทุกอย่าง
กรุบ ทุกอย่าง
ได้
แล้วของสด
ใช่
ของไม่คาวเลย
ไม่คาวไม่คาวล้างสะอาดแล้วไม่คาวแล้ว
อร่อย
ตอนนี้ปลอดภัยใช่ไหมคนหาย
ของด่านปลอดภัย
ทางขวา
ก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแนวมาหาอะไรมานั่งกินกันบ้างนะ แล้วคลิปนี้ออกไป มียอดวิวเพิ่ม ก็จะจำเพิ่มเดี๋ยวเราจะมาคำว่านี้ก็แตกจุเห็นไหม
อืมอืม
จุใครอยากเห็นพวกเรากินจุ
ซอสจุ
กดไลค์กดติดตามไม่ได้เลยใช่ไหม วันนี้เรากลับเป็นกระแสนี่มา อาหารทะเล
อาหารทะเลอาหารทะเล
เรากินให้ดูหน่อยว่ามันไม่มีโควิดนะครับ
เว้ย
เรารู้จักป้องกันตัวมันมีโควิดแล้ว ล้างมือใส่แมส
ชิ้นคำโตๆไปเลย นี่ฉีกได้เพราะว่ามันยังสด
ลองกินอย่างนี้ จิ้มข้าวโพด
นี่อันนี้เลยนี่หนวดนี่ นี่
มากินบ้าง
อืม
โอ้
คำโต
ใช้ได้เลยจิ้ม ไอ้ฟู้ด
ใครอยากได้สูตรบอกนะครับจิ้ม มะนาวแท้ พริกจัด
เดี๋ยวคลิปหน้าดูยอดวิวแล้วนะถ้าเพิ่มขึ้นเดี๋ยวจุ ต้องจุแล้ว
หายไปนาน
ใช่ ต้องกลับมาซอยจุ
แฟนๆบอกคิดถึงต้องกลับมาตามคำเรียกร้อง รักเจ๋ง
อร่อยทั้งนั้น อร่อยพี่
เอาอ่ะ
แล้วลอง <laughs> อร่อยจริง
เดี๋ยว
อ้าวลองก่อนเดี๋ยวก่อนแบบ
ไอ้หมึกนี่ ก่อนเราจะลวกนะเรานั่นนะ
ตาม
เราใส่นี่ดับ
อ้าว
กัดกึ๊บเลย
กึ๊บเลยอ่าฮะ
เราใส่นี่ดับคาวไปด้วย
อ่ะ
ตะไคร้กับไอ้ข่าตอนลวกอ่ะ
ใบหัวผ้าหาย
ใบโหระพาด้วย มันก็ไม่มีกลิ่นคาวมันจะหอม
หอยก็เด็ด
ไอ้นี่ก็เด็ด
หัวใหญ่
ผัก เนี่ย อะไรนะผักชีใบเลื่อย
เรื่อย
มีฝรั่ง
เรียกได้หลายอย่าง เด็ดเลย
แจ๋วมาละแจ๋ว
หมาอร่อยละ
ก็ เดี๋ยวไว้ปิดท้ายแล้วเราจะมา
รักกินนก
กัดคันคนละคำ
เห็นก็ถ่ายกันกินมาละกรุบกรุบกับอยากลองมั่ง
เพราะมันไม่ขม
เออ นี่ลูกใหญ่มา เดี๋ยวตอนจบ
ทำแบบ
เราจะมาซอย
เองไม่เอาอันนี้เหรอ อันนี้กว่าเองไม่เอา
เพราะว่าไม่ขม
ไม่ขมอ่ะ
หวาน
กินพร้อมกันเลยป่ะปลาร้าเนี่ย
เดี๋ยวเลย เรากินกันไปเรื่อยๆยุงมีนี่
ยุง
บางบ่อไม่ต้องพูดถึงแล้วยังยุงเนี่ย
ธรรมชาตินะ
เฮ้ยมีใบมะกรูดเหรอใส่มีสูตรใบมะกรูดด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อกระเด็นลงไป
กันนี่ไงจะหอม หอยนี่หอยตัวใหญ่นะหอยน้องคู่ โลละ
อ้วน3 โลร้อย
3 โลร้อย
โล40
นี่ เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นนี่แมงกะพรุนนะ แมงกะพรุน จัดมา2ถุงใหญ่
ตีก็กินกับเย็นตาโฟอ่ะ
ใช่ใส่เย็นตาโฟแบบกรุบๆเลย
ใส่เย็นตาโฟ
กรุบ
จิ้มนี่ซีฟู้ดแบบ รส
ไม่มีเครื่องทุนแรงเลยอ่ะไม่มีแบบ
เหมือนหนัง
จุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บเลยอ่ะ
นี่เหมือนไปไอ้นี่นะหนังยางอ่ะ กรุบกรุบเลย
มันสดไง ดูว่า
อยากกินหนังยางก็ซื้อหนังยางกินอ่ะ
ไม่กรุบเลย ยางเหนียว
ดูจิ้มเลย
แซ่บไหม
ปุ๊บเลย
เจ๋ว
ผักมา เห็นนะครับเขากินกันเขาไม่กัดตรงๆกัดตรงกลาง
มา
ไปแล้ว อยากทำมั่ง กัดไปปุ๊บร้องโอ้ย
ไม่อะ
โดนหัวนิ้วโป้ง หยับ
นี่เขาเรียกผักอะไรนะ กาดหอมเหรอ
ไอ้นี่ ผักไอ้นี่
กาดหอม
สลัด
กาดหอม
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้ว
มึงเริ่มมา เป็นยังไงครับคุณเนี่ย
เฮ้
จิ้มผักแซ่บจริงว่ะใช่ได้
จิ้ม
น้ำแก้ควยป่ะ
ตัวมี
เรามีน้ำแก้ควยกับแต้มนะเราน้ำแก้ควย แก้เผ็ดนะน้ำแก้ควยแก้เผ็ดนะ น้ำแก้ควยแก้เผ็ดแจ๋วเลย
หวานเจี๊ยบนะเก๊กฮวยนะ ชื่นใจ
ยอด
แก้เผ็ดได้ดีมากเลยนะแก้ควย สุด เราทำเองน้ำแก้ควยเนี่ย
ต้มเอง
ต้มเอง
หอมเลย
โอ้
วันนี้นอนทั้งวันเลย ตื่นมาหมดก็ว่า เราทำอะไรเล่นกันดีกว่า คลองด่านเลยไปคลองด่านเลย เล่นหอยเล่นอะไรนี่มา โชกเลย
ได้มาโชค
ไม่รู้ไปมาสองครั้งหรือเปล่า ไปมาสองครั้งเหรอเพิ่งไปครั้งแรก
ก็ หอย หอยต้องพูดมีหมอยอ่ะ
นี่ยาวด้วย แหมใช้ได้นะน้ำจิ้มนะมันต้องซีดตาร์ทหน่อย
ใครจะทำวะ มันเด็ดจริงๆมีสูตรนะครับมีสูตรขอได้
จุ่มไปเข้าไป
อันนี้ไม่สุก
ไอ้หมึกนี่ตัว
สุกไหมอันเนี้ย
มาสูตร
นี่ไม่ออก
ดูหนวดดูหนวด เออ จุ่มไปเข้าไปดูหนวดเลย
อืม
ก็ ช่วงปีใหม่นะ สถานการณ์โควิด เราต้องอยู่บ้าน
ออกไปกินที่ไหนไม่ได้
ไปไม่ได้
อันตรายเราไม่รู้ว่า ข้างนอกมันจะ สบายแบบบ้านเราไหม
แต่ผมว่าโรงแรมไม่มีโควิด
ไม่มี
มีไหม
ไม่มีไม่มีถ้าโรงแรมไม่มีเลย
ไม่น่ามี
เขาฉีดยาฆ่าเชื้อ
ใช่
ดีแล้วอ่ะ
ใช่
ไปทั้งวัน
ผมว่าน่าเป็นเรื่อง
หาแต่เรื่อง
เอายังอ่ะเนี่ย
ยัง
ลองนะ
ยัง
เนี่ย
ไม่ไหวเอาก่อน
ฮะ
เอาก่อนเลย
แต่ของอันนี้ กินให้ ผู้ชมมาดูหน่อยมันรสชาติเป็นไง ไม่ขมหรอก
อยากรู้ว่าคนที่ชอบกินมาไอ้อะไรนะ
มะระขี้นก
นะ
รักขี้นกเนี่ย เขาบอกว่าไม่ขมเนี่ย
แต่ไอ้มะระใหญ่กินได้นะผมกินได้นะกินไก่พวกก๋วยเตี๋ยวไก่อะนะ
อ่าอันนั้น
กินกับไอ้กุ้งแช่ปลานะ
อันนั้นอร่อย
เออ
มันเหมือนกันไหม
แต่ไม่เคยลองอันเนี้ย
ไม่เหมือนกันนะ
ไม่รู้ จะลองรสชาติเนี่ย
ก็ ไอ้หมึกนี่ ความจริงเราจะใช้ไอ้หมึกพลอยนะเพราะว่าไอ้หมึกพลอยมันตัวมันใหญ่
ใช่
แต่ มันไม่สด ถ้าใครอยากให้เรากินแบบว่าสดๆทักมาหาเราได้ นะ เดี๋ยวเราจะซื้อแบบสดๆแบบว่าเอาที่ว่า
อืม ดึบดึบเลยอ่ะ
แล้วเราจะมากินให้ดูใช่ไหมแต่นี่ มันยังไม่สดไง
ใช่
มาอย่าโดนกล้องลง ถ่ายอยู่ครับ มาดิยังกล้องก็มากินด้วยกันมา
นี่ไงเตรียมของกู
อ๋อ
มา เข้ามา
เรือเลื่อนลั่น
นี่มาตรงกลางเลยนั่งนี่นั่งนี้เลย
มาเนี่ย
โอ้โห
มา
จันกล้องจันกล้อง
รับเชิญครับวันนี้
เรานั่งทานนี้แล้วเพราะว่า ด้วย พื้นที่เรามันแคบ
เอาเลย
ตัวก่อนเลยครับ
อะไรอ่ะเล่นแมงกะพรุนก่อนเลย
นี่ครับ
แต่ไอ้หมึกในตัวที่สองยังกินได้ครึ่งตัวอยู่
ทำไมอ่ะ
มันใหญ่มันเหนียว
เอ็ม
เออมันเยอะตัวมันเนื้อมันแน่นนะหมึกอ่ะ
น้ำแน่ใครว่าไอ้หมึกไม่ ไม่อิ่ม สองตัวรู้เรื่องเลย นะ
ว่าอะไรแบบ
ตัวครึ่งนี้ไม่หมดเลยเนี่ย
เฮ้ยนั่งถนัดผมนั่งไง
นั่นตัวแต่ตัวมันใหญ่
ไม่รู้นั่งท่าไหน
นี่ไง
เฮ้ย จุ่มเข้าไป
นี่กับแก้มใครเนี่ย
นี่มา
เดี๋ยวมีทีเด็ด
เ
ต้องลอง
โอ้ย
อาไปเลยคนละหนึ่งลูก
หนู
มีแล้วผมมีแล้ว จันกล้อง
บับเป๊ก
เอาลองเลยเอา ลองเลยเขากินกันอร่อย
มา คนละคำเลย
มาละขี้นก ของบางบ่อ
อ่ะ
มาจุ่ม
เทศบาล
พร้อมกัน
โจมโจม
มา
โจมโจม
เฮ้ย
โอ้ยจริงเหรอ
มาพร้อมกัน
โจมโจมโจม
พร้อมกัน เร็ว
ลองดูเป็นไงชาชาดิ
ใครนำเสนอเนี่ย
เอา
หนึ่งสอง
ลอง
รวบ
ไม่เลวร้าย
ไม่ขมนะ ใครว่าขม
ไม่เลวร้ายมาก
ไม่ขม
ไม่เลวร้าย ไม่เลวร้าย
แดกไม่ได้
ผมลูก
เฮ้ยใครเขาว่าไม่ขม
ไม่เลวร้าย
โอ้ยติดคอเลยกู
พอ
ขมติดลิ้นเลย
เขากินกันไปยังไง
พอเลย
ฮะ
แต่คนกินนะว่าไม่ขมเนี่ยผม โอ้โหลิ้นก็ทำด้วยรสชาติอะไรเขามีรสชาติลิ้น
กิ นอะไร
กินบอระเพ็ดหวาน กินบอระเพ็ดหวาน
โอ้ยนี่ลงยังคอเลยเนี่ย
ขมนะครับใครมีวิธีทำให้มันไม่ขมบอกได้เลยเนี่ยมันขมผมกินแล้วมันขม
น้ำตาละ ยิ่งเคี้ยวนานยิ่งไปไม่ได้
ขม
ไป
นึกว่าจะมีทีเด็ดอะไร
ต่อ
หวานไม่ลมขมวิทยา
ไอ้หมึกต่อ น้ำมูกไหลเลย
หอย
กันกล้องเลยเอาไอ้หมึก
อื
อื้อหือ
นี่จ่าว่าตกมากับมือเลยไหมเนี่ย
ม
กับมือเลย
เมื่อกี้ไอพ่นไอ้นี่เต็มขาเลยนะมาแล้วนะ
ตกมาที่ตลาด
ทาง
เนี่ยเต็มหมดเลย
ไม่เลวร้ายนะ ก็กินได้นะ
เอาดิ เอาดิ
ไม่เอาละ พอ ไปเรื่อง
นี่เอาอิ่มเลย
กินที่ไหนไม่อร่อยเท่าที่นี่นะ
เอาอิ่ม เอาอิ่มเลยนะ
เปรี้ยว
เอาแล้วงี้เข้าระยองไง กักนี่ เข้าไม่ได้
ไม่ได้
ตอนนี้5จังหวัด5จังหวัดที่อันตราย
พื้นที่เสี่ยง
มันที่อย่างสมุทรสาครระยองจันทร์ตราด
ชลบุรี แล้วกลับไปไงไม่กลับ
ไม่กลับ ได้โควิด
ให้กินแบบนี้ดีกว่า ดีกว่ามะระเยอะ
อืม
อันนี้กินได้
เราลองอ่ะเขากินเห็นเขากินกันไง
น้องช้อนปลาไว้ให้เรา
ก็เป็นไง
แต่
ลิ้นชาเลย
มันกัดไม่เข้าอ่ะมัน
น้องช้อนปลาไว้ให้เราสองตัว
มันเหนียว
ไม่ข้างในมันเป็นอะไรวะ
เม็ด
ข้างในเขาอาจจะหวานหรือเปล่า
อ่ะแล้วเขากินกบกบกับกับ
เออกินกันได้ไงนะ
เขาไปทำอะไรให้มันกรอบวะ
เออไม่รู้วะ ไปแช่นั่นปะวะ
อืม
สารไอ้นั่นอะอะไรวะอะไร
ไก่เอ็ม
กรอบแล้ว
อะไรวะ
บอแหลก
ที่ว่า
มันจะเหลว
บอแหลกไม่กรอบ
เออไนโตรเจนแหมลูกชายเก่ง ไนโตรเจนเหลว หอยนี่มันกำลังมีเดียมเลยไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
เออเก่งมาก
ก็ ลูกดูด่า ไอ้นี่ไงพวกวิทยาศาสตร์พวกอะไรเงี้ยพ่อพี่โป๊
อืม
เออใช่ถูกต้อง
ใช่
เออ พูดเหมือนเห็น
วันนี้สุกยังอ่ะ
อยู่กลุ่มเดียวกันไม่ใช่เหรอ
แล้วผมเลิกแล้ว
วันนี้สุกยัง
ยังไม่สุกนะ
โอ้ย
แกคุยก่อนทีนึง
นะฮะ
ไหนอ่ะ
อ๋อยังไม่ค่อยสุกก็รีบ
ยังกินได้ไหมอ่ะ
ได้
กินได้หรอกินเถอะ
นี่จะกลับมาเปิด
ใช่ใช่ก็
กินไหม
อะไรกระท่อมใหม่ใช่ไหม
กินไหม หนวดปลาหมึก
ใช่เราจะเปิด
แฟนเพจเขาคิดถึงเขาขอมา
อ๋อ request มาเลย
ใช่
ใช่
เรียกร้องมาเลย
เราแต่เราจะมานั่งชิวนั่งกินกันบ้าง
ใช่ ก็มีหลายๆแนวให้ทำกัน
อืม
ก็ทำกันไปเรื่อยๆแหละ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ พอสมควรไม่ถือว่าขี้เหร่ แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะ
กี่คนครับ
27,889 คน ของเพจข้างๆนะข้างๆเราไม่ได้เพจเรา
ข้างๆเรา
ของเรา
2,000 กว่าคน 2,600 กว่ามันจะกว่าเท่าไหร่ไม่รู้
แต่ตั้งแต่เงียบไปนี่ข้อความเข้าตลอดนะ
ใช่
หายไปไหนหมวดหายไปไหน
เออ
อืม
อาจารย์หายไปไหน
ทำไม ไม่ทำการรอติดตามอยู่
ติดตามตลอด
อยากจะบอกว่าเรากลับมาแล้วนะครับพี่น้องก็
ฝากด้วย
ฝากช่องของพวกเราด้วยของคนบางบ่อซิตี้นะครับเหมือนเดิมนั่นแหละนะทำเหมือนเดิมอยากจะให้ทำอะไรก็
คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์มาได้กิงกังมาได้โทรมาได้นะครับหรือว่าส่งข้อความ
ได้
ทางในเพจ
แม่งกระพุนนี่
ของ Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็ใน YouTube ก็ได้นะครับฝากติดตามของเราด้วย
ฝากติดตามด้วย
เทมาจะเต็มถ้วยแล้ว
นะครับทั้งสองช่องทางนะครับ โอ้ยน้ำจิ้มแซ่บๆเลย โคตรเผ็ดเลย
ได้
กบด้วยมะระหน่อย
อืม
เอามาล้างหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
ไม่เอาแล้วมาละ
มาแล้วพอก่อน
ละขมจัด เฮ้ยอันนี้ผักไอ้ร่องเลย
แต่ถ้า
ไอ้เนี่ย
มันเผ็ดนะลูก
เม็ดลูกเล็กๆน่าจะดูดีนะมะระ
เอาน้ำแข็งไป
นะ
ฮะ
แหมแล้วแก้วเหม็นคาว
ลูกเล็กๆน่าจะดูดีแต่นี่มันอยากจัด
อะไร
มะระ
มันขมทุกลูกอะ
เขากินยังไงบ้างไหมจะเอาเยอะดีใจ
เนี่ยมันอยากจะรู้ว่ามันขม แต่มันขมจริงนะเป็นยา
ไม่ขนาดมะระจีนเรายังมาหั่นแค่น้ำแข็งกรอบๆ
อันเนี้ย
อันนั้นน่ะกินได้นะ
ยังอร่อย
ผมเคยเห็นเขาแช่อิ่มนะเนี่ยอันเนี้ย ถ้าทำแช่อิ่มอ่ะ มาละแช่อิ่ม ไม่น่าขมเท่าไหร่
ตอนนี้เหนียวจัด
ต้องต้ม
กัดไปยังเยอะ
ต้มแล้วสาดน้ำ
แล้วเหมือนประกาศไปเหมือนเป็นยางอะนะเป็นยางติดเลยนะ
เออกัดไป ติด
เออเหมือนกินน้ำบอระเพ็ดอย่างนั้นนะ แต่เขากินกันได้
แต่มันไม่ขมเท่าบอระเพ็ดนะบอระเพ็ดขมกว่า
เออใช่ใช่ใช่แต่เขากินกันได้นะ
โจไหม
แต่เรากินนะไม่ได้ กินได้แต่อย่ากินเลยดีกว่า
อย่ากินเลยดีกว่า
เพราะเราไม่เป็น
ฝืนใจแล้วเมื่อกี้
เราไม่ใช่ว่ามันกินไม่ได้มันกินได้แต่
เออ
ผมกินไม่เป็นเรากินไม่เป็นมันไม่ถูกปากอาจจะถูกปากคนอื่นแต่เรา
เออ ใช่ ใช่
มันขม
ใช่
บอกเลยว่ามันขม
อืม
นี่คลิปหน้านี่เลยขอคนลงบอกงูเห่าผัดเผ็ด
แก้วเลย
แต่กล้องไปหาดิ
โอ้โห
คนหาเป็นนี่
เจ้าแม่นาคี
จานัดเดี๋ยวผมจัดการให้มือ
เออ
ได้ผมเจอถ้ำอยู่
สังหาร
เฮ้ยถามจริง
ทำมาบอก
จริง มีถ้ำ เจ้าแม่นาคีงูเห่าเนี่ยนะ
งูเห่า ฮะ
ใหญ่ไหม
โอ้โหเท่าแขนนี่
ฟ้ายังไม่สุกเลยฟ้าอันนี้ไม่สุกเลย
เอ้ย เราไม่เอาพอแล้ว
เท่าแขนน้องๆแขนหน่อยสองตัว
ทำไมอ่ะ
ปีนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะปีที่แล้วผมทำไป4ตัวเอง
กินในบ้านกินในบ้าน
อะไรนะ
ตัวละ
ผมเจอผมไม่ตีเลย
นะ
ไม่ตีผมเจอผมไม่ตี
วิ่งหนีอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียวทางใครทางมัน
งูเห่าเหรอ
งูเห่า
แล้วจะจับยังไง
เจอสองสามตัวแล้ว
ไม่งูเห่าไม่เป็นไรงูเห่าอย่าไปกลัวมัน
ทำไมถ้ามันมากัดก็กลัว
ถ้ามันวิ่งมากัดเราค่อยวิ่ง แล้วมันเห่าเรารู้เราเห่ามันรู้
อ๋อ
เอางูเห่ารู้ ทำไมเห่าดิน่ากลัว
เริ่มอิ่มเริ่มอิ่มแล้ว
อืม
ลอยบึงมา
เริ่มกับ
โหแต่
เริ่มหนาวแล้ว
แบบนี้เลยใหญ่ๆ
หายากแล้วนะ
เอาใหญ่ๆเลย
ครึ่งตัวเลยนะครึ่งตัว
งูเห่าแล้วพูดถึง ตัวใหญ่หายากแล้ว
กินปักเข้าไป
เอามาดู
อิ่มแล้วเด็นั่งนิ่งๆนะเนี่ย
โอ้โห รอมาละไปกินอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
นี่มาทีหลังเขายังรูปแล้วรูปอีกเลย
กลัวก็จะมาตาม
เลยหมึกไปสองตัว
ไว้หมึกไอ้หมึกนี่ ชิ้นใหญ่ไง ชิ้นมันใหญ่ ก็ ฝากติดตาม นะพวกเราด้วยนะ วันนี้ เราก็มานั่งกินอาหารทะเล
กับ
อร่อยอร่อย
แต่ริมคลอง
ใช่ริมคลอง แม่น้ำของเรา คลองสวยๆยำเย็น
ยังไงก็ฝาก
ใช่
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย ทางช่องทาง
YouTube
YouTube Facebook ทั้งสองอย่างเลยนะครับ
เพจ ใช่
เรากลับไปแล้ว
สาเหตุที่กลับมาเพราะอะไร โควิดเลยทำให้กลับมารวมตัวกันได้
ไม่ใช่ คิดถึงแฟนเพจทุกท่าน
ฮ่า
พูดให้ดูดีไอ้เหี้ย
เขาทักเข้ามาหาเขาบอกว่าอยากให้เรากลับมาทำอีก
ทำหน่อยอย่าเว้นนานเกิน
ใช่ ใช่เราก็เลย
ขอให้ทำแบบเพราะติดตามกัน
เขาคิดถึง
ละใช่
มานั่งวันนี้เรามา นั่งกินอาหารทะเลก่อนใช่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป เชือดไก่กิน
เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมีอะไรมากินให้ดูอีกใช่ไหม
เชือดไก่เชือดงูเชือดปลา ใช่
ก็เดี๋ยวรอติดตามเราแล้วกันนะครับ
สำหรับวันนี้ก็
นะ
อันนี้เมนูอะไรตั้งชื่อยัง
เมนู อาหารทะเล
นรก
นรก
ทะเลทะเลในรกไม่ได้
เหรอ
ทะเลนรกเดือด
อ่า
เป็นไงโหดหรือเปล่าวะ
โหดไปมันดูแบบน่ากลัวไป
น่ากลัวไม่มีใครกล้าดูอีก
ครั้งหน้ากินนี่เดี๋ยวผมทำให้กินต้มไก่
ทะเลนรกแตก
ทะเลนรกแตก
โอ้โห
ทะเลในรกแตก
เราว่าทะเลนรกแตก
แต่น้ำจิ้มสุดยอด
น้ำจิ้มเนี่ยนรกแตกเลยบอกไปเลยก็
ใช้ได้
กลับมาละขม
นะครับ วันนี้ก็ นะครับ
ถือว่าผ่าน
ถือว่าน้ำจิ้มอะไรกัน ความสดนะครับ ของวัตถุดิบเราก็ถือว่า
ไม่เหลือนะไม่เหลือ
เอาเรื่องอยู่นะครับ
เหลืออยู่แค่นี้ละ
ใช้ได้
ใช่อย่าน้ำหยด
ไม่ไหวกินไม่ไหว
แจ๋ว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 
เอาเลยจันกล้องเอา
เราอิ่มแล้วครับ
ไม่
ก็นะครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็
บายบาย
แล้วเจอกัน คลิปต่อไป
<laughs> แจ๋วไป
แจ
แจ๋ว
๋ว